Kia EV9 รถยนต์ไฟฟ้า EV 100% จากเกาหลี เตรียมเปิดตัวในไทยอีกหนึ่งรุ่น ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวคราวการเตรียมเปิดตัวของรถยนต์ไฟฟ้าจากค่ายเกาหลีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ โดยรอบนี้เป็นแบรนด์เกียนะครับ นั่นก็คือ Kia EV9 ซึ่งทาง Kia Motor Corporation ที่เป็นบริษัทแม่จากทางเกาหลีใต้นะครับได้ประกาศแต่งตั้งให้ Kia Sales Thailand หรือว่า Kia Sales ประเทศไทยนะครับดำเนินงานพร้อมประกาศทิศทางการดำเนินงานในปี 2024 และทางยนตกิจเกียร์มอเตอร์นะครับ ก็จะกลายเป็น dealer ของบริษัทแม่ และล่าสุดนะครับทาง Kia Thailand ยังได้ประกาศเตรียมเปิดตัว Kia EV9 Flagship SUV ของค่าย โดยจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับ 3 แถว 7 ที่นั่ง อีกทั้งเกียร์ประเทศไทยนะครับ ยังมีการรับประกันคุณภาพตัวรถนาน 7 ปี บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนาน 7 ปี และรับประกันแบตเตอรี่นานถึง 8 ปี ซึ่ง Kia EV9 นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรถยนต์ไฟฟ้า Flagship ของค่ายที่ใช้แพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้า 100% นั่นก็คือ eGMP ซึ่งเป็นเทคโนโลยี 800 โวลต์แล้วนะครับ อีกทั้ง Kia EV9 นะครับ จะมีการแชร์คอนเซปต์ 7 จาก Hyundai สำหรับความน่าสนใจของ Kia EV9 นะครับ ในส่วนของดีไซน์ภายนอก มีการออกแบบที่เรียบง่ายตามคอนเซปต์ Opposite United รูปแบบใหม่ของเกียร์ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีต่างๆ มากมาย โดยในส่วนของหน้ารถนะครับ ทางเกียร์นิยามให้เป็นจมูกเสือ หรือว่า Tiger Face โดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบพิกเซลและไฟ Daytime Running Light กระจังหน้ายังคงเป็นแบบปิดตามรูปแบบของรถยนต์ไฟฟ้า ซุ้มล้อทั้ง 4 นะครับ มีการออกแบบให้ดูเหมือนยื่นออกมาเล็กน้อย ซึ่งจะจับคู่กับล้ออลลอยขนาด 21 นิ้ว พร้อมยาง 28545 R21 เส้นสายตัวถังนะครับยังเป็นแบบเรียบหรู มือจับประตูก็จะเป็นแบบเรียบติดกับตัวถัง และในส่วนของหลังคานะครับ ก็จะมีราวหลังคาพร้อมครีบฉลาม และสปอยเลอร์หลังนะครับ ชุดไฟท้าย LED Trail Light แบบแยกส่วนซ้ายขวา พร้อมคั่นกลางด้วยโลโก้เกียร์รูปแบบใหม่ เสริมด้วยกิมมิคเล็กๆ น้อยๆนะครับ อาทิลิ้นกันชนหน้าซุ้มล้อสเกิร์ตข้าง และ diffuser ท้าย มีการออกแบบให้เป็นสีดำตัดกับสีบรอนซ์เงิน เพิ่มความสปอร์ตในตัวรถ สำหรับมิติตัวถังของ Kia EV9 นะครับ ก็จะมีขนาดความยาว 5,015 มิลลิเมตร กว้าง 1,980 มิลลิเมตร สูง 1,780 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 3,100 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้นนะครับ จะอยู่ที่ 177 มิลลิเมตร สำหรับภายในของ Kia EV9 นะครับ ก็มีให้เลือกทั้งแบบ 6 และ 7 ที่นั่ง โดยเป็นห้องโดยสารขนาดใหญ่ พร้อมเบาะ 3 แถว ซึ่งไฮไลท์นะครับสำหรับรุ่น 6 ที่นั่ง เบาะแถว 2 นะครับจะสามารถหมุนเข้าหาเบาะแถวที่ 3 ได้ ส่วนรุ่น 7 ที่นั่งนะครับ จะมีระบบ Walk-in ซึ่งสามารถปรับเอียงเบาะแถวที่ 2 นะครับ ให้เลื่อนไปด้านหน้า เพื่อให้เข้าไปยังแถวที่ 3 ได้อย่างสะดวก ส่วนด้านหน้านะครับฝั่งคนขับก็จะมอบความสะดวกสบายด้วยเบาะนวด และมีที่พักขา ระบบปรับอุ่นและระบบระบายอากาศ มีการใช้วัสดุรีไซเคิลนะครับ รวมถึงใช้ Bio PU Foam สำหรับเบาะนั่ง แผงหน้าปัดทำจากพลาสติกและขวดเพชรรีไซเคิล โดยจะมีมาตรวัด Full Digital ขนาด 12.3 นิ้ว จอกลางแบบทัชสกรีนขนาด 12.3 นิ้ว และหน้าจอควบคุมระบบปรับอากาศขนาด 5 นิ้ว ติดตั้งลำโพงถึง 14 ตำแหน่ง พร้อมไฟ Ambient Light 64 สี พวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน และติดตั้งคันเกียร์ที่คอพวงมาลัย เครื่องปรับอากาศสำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบแยกอิสระ พร้อมติดตั้งช่องจ่ายไฟสำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่น ๆ โดยพื้นที่การเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ จะอยู่ที่ 333 ลิตร ไปจนถึง 2,318 ลิตร เมื่อพับเบาะหลัง และหลังคา panoramic sunroof แบบคู่ ในส่วนของขุมพลังและสมรรถนะนะครับ ก็จะมีรุ่น Standard Range Rear Wheel Drive ที่ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง 218 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด 76.1 กิโลวัตต์อาวสามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ภายใน 8.2 วินาที ความเร็วสูงสุดถึง 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกล 443 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน WLTP ส่วนรุ่น Long Range Rear Wheel Drive นะครับ ก็จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังสูงสุด 218 แรงม้า แรงบิด 350 นิวตันเมตรเช่นกันนะครับ แต่จะจับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุถึง 99.8 กิโลวัตต์อาวสามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 9.4 วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้ไกลสุดถึง 563 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน WLTP รุ่น Dual Motor All Wheel Drive นะครับ จะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวให้พละกำลังสูงสุดถึง 384 แรงม้า แรงบิด 700 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด 99.8 กิโลวัตต์อาวสามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ได้ภายใน 5.3 วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลสุดถึง 516 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน WLTP รองรับการชาร์จไฟแบบ AC นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 10.5 กิโลวัตต์ และแบบ DC Fast Charge นะครับ รองรับสูงสุดอยู่ที่ 350 กิโลวัตต์ จาก 10-80% นะครับ จะอยู่ที่ 20 นาที รวมถึงรองรับระบบ V2L นะครับ หรือว่า Vehicle to Load ที่ 3,680 วัตต์ หรือ 3.68 กิโลวัตต์ รองรับระบบช่วยเหลือการขับขี่แบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ หรือว่า Autonomous Level 3 ติดตั้งระบบ ADAS Radar 2 ตัวนะครับ เซ็นเซอร์รอบคัน 15 ตำแหน่ง ระบบ Highway Driving Pilot ตรวจจับรถและวัตถุรอบตัว ระบบ Pre-Safety Seat Belt หรือแจ้งเตือนเข็มขัดนิรภัย ระบบช่วยจอดโดยไม่ต้องมีคนขับ ระบบ iPedal ถุงลมนิรภัยรอบคัน 10 ตำแหน่ง สำหรับช่วงล่างนะครับก็จะเป็นแบบ MacPherson Strut ที่ด้านหน้า ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบ Multi Link โหมดการขับขี่นะครับก็จะมีโหมด Normal Sport Eco และ Terrain สำหรับราคาของ Kia EV9 หรือว่า Kia EV9 นะครับ ในเกาหลีได้เปิดราคาจำหน่ายไว้ที่ 73.3 ล้านวอนถึง 84.9 ล้านวอน ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 1,950,000 บาท ถึง 2,260,000 บาทครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ส่วนตัวนะครับมองว่าจุดที่น่าประทับใจที่สุดของรุ่นนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของการหมุนปรับเบาะให้หันหน้าเข้าไปยังเบาะแถว 3 นะครับ ซึ่งนอกจากจะหมุนปรับเบาะให้ไปยังแถว 3 ได้แล้วนะครับ ยังสามารถปรับเบาะให้มีทิศทางเอียงออกไปที่ด้านหน้าประตูได้ด้วย ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายเวลาขึ้นนั่งนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่เรามีคนแก่นะครับ หรือว่าเดินไม่ค่อยสะดวกอะไรอย่างนี้นะครับ การที่เบาะปรับแบบนี้ได้เนี่ยช่วยอำนวยความสะดวกในการขึ้นรถได้เยอะเลยทีเดียว รวมถึงพอหมุนเบาะแล้วนะครับ พื้นที่วางขาระหว่างแถวที่ 2 และแถวที่ 3 นะครับ ก็ยังพอมีเหลือพอสมควรเลย ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่มีความน่าสนใจ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้